ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม MASTERCRAFT นะครับ และท่านผู้ชมคนไหนที่ไม่คอมเมนต์ผมผมก็จะฆ่าคุณในชีวิตจริง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วย
นอนแล้วเหรอ
ไม่งั้นผมจะฆ่าคุณในยามมืดๆตื้อๆจนผมมองไม่เห็น แล้วผมก็จะฆ่าคุณตอนมืดตอนนอนหลับ
ไปเริ่มเอาหยิบของในกล่องเลย
โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมา
จะใช้อะไรก็ได้
เล่นกับเพื่อนนะครับ เนี่ยขอ
นับ1ถึง 10เดี๋ยวขุดไม้ทิ้งก่อนเดี๋ยวมันข้ามมาได้ หนึ
โอ่เค
ง สองห้ามเอาของไปเยอะเกินนะท็อป เดี๋ยวเองตายปุ๊บของเองจะ drop เต็มเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่
ยังเสือกดีไม่โดนอีก
ห้า
เดวิดมันของเราไม่ใช่ธนูไฟอะเดวิด
หก ก็เราสุ่มมานะ7 8เนี่ยธนูไฟ ของเราไม่ infinity อ่ะ ของเองน่าจะ in นะ
ไม่เดวิดเราไม่ infinity เลย
อย่ารู้ช่องแคบ
เพราะเรามียากันไฟอย่าลืมด้วย
เฮ้ยสู้กันตรงนี้
โอ๊ย เฮ้ยเหี้ยกูจะตกแล้ววะ อย่าดีดีอย่าเย้
ขึ้นมาขึ้นมาไม่ตายไม่ตาย
โอเคเดวิด นี่น้ำเหี้ยอะไรไป เอาทำเหี้ยเลย
ยิงโดนทุกนัดเลย
อะไรเนี่ยไม่ฆ่าก็ได้หลบ
ไม่ต้องกลับมา ไป
โอเคเราไปแล้ว
ยิงแมงมุมตายเลย
เอ้ยแล้วทำไมเราถอยหลังวะเดวิด อย่าอุ้ยโฆษณาหิงซวย
เดี๋ยวเราลงไปเล่นกับเองมา
ไม่เอาเดวิดโอเคเราเลยกดเลย
เฮ้ยเป็นทองมาเยอะเหรอ
ป่ามี2แอปเปิลทองแล้วตอนนี้เหลือน้อยเลย
อุ้ยตีรัว เอ็งเอาดาบผมมาเล่นกับดาบไก่เหรอ ดาบไก่ย่องชนะเสมอ นี่เอ็งตีกระเด็นแล้วก็ตีกระเด็น
เฮ้ยกูหลบไม่ทัน กูหลบไม่ทัน
การหลบกระสุนของ เราได้เหรอ อย่าวิ่ง เอาขึ้นไป ขึ้นไปไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวเอ็งได้ตายตกลาวานะ ขึ้นไป อย่ากลับขึ้นมา เอาไป <laughs> ลูกธนูหมดแล้วอ่ะ ได้แล้วหนึ่งลูก
ย่ากลับมา เพราะเราจะทำลายเตียงตัวเองแล้ว
ห้ามทำลายเตียงท็อปไม่ได้ท็อปอย่าตี ถ้าเกิดว่าเองตีปุ๊บนะเราจะไปเกิดที่ฐานเองไม่เอา
เฮ้ยไอ้ชิบหายแล้วกูทำอะไรไป
ตีเตียงเหรอ
เปล่า
ครับ
เราเผลอระเบิดกล่องเองอะ เราเล่นอ่ะแต่เรายังไม่ระเบิดกล่องเอง
ครับไม่อยากเก็บของในกล่องเรา อย่าเก็บของในกล่องเราดิ เอ็งเอาดาบเราไปทำไม
ว้าวเดวิดกระเป๋าดาบผมเองไปแล้วแค่ดูว่า
นั่นเองไม่ต้องกลับมาที่นี่เลย
เปล่า
เอ็งเอาดาบเราไปใช้อ่ะ
โอ้ยยิงไม่เก่งอ่ะเดวิด โอ้เกมนี้มันกระตุกที่เป่งเลย เรายิงแบบ
ไม่ต้องกลับมา ไปไหนก็ไปชิวๆ เอ็งขโมยแอปเปิลทองเราไปด้วย
เปล่าเรามีแค่หนึ่งอันเองไงเดวิดดู เลยเรามีแค่หนึ่งอันเอง
สุดเกลียดเอง เราจะฆ่าเอง จะไปไหนอีกเราจะตามล่าฆ่าเองแล้ว
เฮ้เรากดออกได้แล้วขอโทษด้วยครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดใครเชียร์ผมลืมบอกไปว่าถ้าเกิดใครเชียร์ฝั่งเดวิดนะครับก็ไปเชียร์ฝั่งเดวิดได้เลยแต่ถ้าเกิดใครเชียร์ฝั่งผมก็ไปเชียร์ฝั่งผมได้เลยครับ นะเริ่มมาเลย หรือไปเชียร์ฝั่งไอทบ ไอ หมายเลข456ถูกกำจัด
ใครก็ได้ที่ถูกกำจัด
ยิงช้าช้า ยิงช้าช้า ยิงช้าช้ายิงช้าช้า เลี้ยวไม่ไกลว่ะ เลี้ยวไม่ไกล เฮ้ยหลบหลบหลบโอ้ อ๋อ สรุปก็คือ
เรายิงแบบเบาๆแล้วเนี่ย
ทุกคนต้องแบบ สรุปก็คือส่วนใหญ่เขาจะเชียร์เดวิดมากกว่า
ใครกันแน่ที่จะแพ้
ถ้าเกิดเชียร์ฝั่งเดวิดนะครับก็กด1ครับแต่ถ้าเกิดเชียร์ฝั่งผมก็กด2เพราะผมเป็นอันดับ2ทุกครั้งเลย หรือไม่ก็เป็นอันดับ3
ตายไปซะ คนใจบาปมาขโมยของ นี่
ขอโทษเดวิด
หยิบแอปเปิลทองทำไมยังไงเลือดเองก็เยอะกว่า จะกลับมาไหม ตาย วิ่งกลับทำไม จะวิ่งกลับทำไม
แล้วขโมยฐานเอง โอ้ หาทางขึ้นไม่เจอ ว้าว อย่าตาม
เราจะฆ่าเองตรงลาวานี่แหละจะได้ของหาย
เอ้ย
ตรงนี้ก็ดี ตรงนี้มุมนี้ก็ดีมาก ยิงอัดกำแพง ยิงอัดกำแพง
นี่พี่
ยิงอัดกำแพง
อย่า
ยิงอัดกำแพง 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 ยิงอัดกำแพง
อย่าพี่
ยิงอัดกำแพง ยิง ไปไหน
โอ้ยก็ไม่ได้ เฮ้ยเจอทางขึ้นแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นฐานเราหรือเปล่า ไหนๆเราก็เจอทางขึ้นละก็ขึ้นเถอะ ก็ตายแล้ว ไอ้ก็จะตายอยู่แล้วเอ้ยไอ้ย เย้
เธอไม่อยากจับโทรศัพท์เดี๋ยวโทรศัพท์เราพัง
เร็วเร็วอ้าวอ้าวไอ้เย็น ไอ้
ของแตกมาแตกเลยเก็บของ
ไอ้วิท
นี่คือสิ่งที่เองทำผิดกฎ โอเคไหม
อีธนูเราดีวิท
เราจะให้ของคืน
เออธนูกู ตอนนี้เราของหมดเลยนะธนูลูกธนู
ยอมแพ้ยัง
เฮ้ยวีเลย
ยอมแพ้ยัง
นี่ฐานเราเองนะนี่เจ้า
เรายอมแพ้แล้วแกตายอยู่แล้ว
นี่ฐานเราเดวิดอย่ามาฐานเรา
อยากได้ของคืนไหม
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาเหรอ
เดวิดเองเอาของอะไรไปโง่
เราธนูเองไปอ่ะ
ไม่ใช่ เองเอาอะไรไปอย่างหนึ่งอะ
แล้วปะทอง
ไม่ใช่
ก่อ
เออ เองเอาชุดก่อนเราไปชีวิต
ขอ เฮ้ยเดี๋ยวเราให้เดี๋ยวเราให้
เย้ เย้เย้
แค่ก่อนเน่าๆเหม็นๆเนี่ยนะ
เออเน่าเน่าเหม็นๆอะ
อะไร
เน่ามันหน้าเองอะ
อืม